สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ วันนี้บวก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ราย ด่วน ยอดติดเชื้อโควิดวันนี้บวก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ราย เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ว่า วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อทำนิวไฮอีกแล้วโดยยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ราย เป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเก้า ราย จากต่างประเทศ สิบเก้า ราย เป็นการตรวจเชิงรุก สองพันเก้าร้อยสิบหก ราย และ Walk-in หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย รวมยอดผู้ติดเชื้อ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสอง ราย รักษาหาย หกพันเก้าร้อยสี่ ราย ผู้ป่วยอาการหนัก สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายผู้ป่วยต้องใช้ท่อช่วยหายใจ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย ผู้เสียชีวิตวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย ยอดผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่มีการระบาดอยู่ที่ สี่พันห้าสิบเก้า ราย สำหรับสถิติ เก้า วันที่ผ่านมา สิบเจ็ด กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย สิบแปด กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง รายสิบเก้า กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย เสียชีวิต แปดสิบเอ็ด ราย ยี่สิบ กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า ราย เสียชีวิต แปดสิบ ราย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสามพันสอง ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปด ราย ยี่สิบสอง กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบห้า ราย เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด รายยี่สิบสาม กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย ยี่สิบสี่ กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย ยี่สิบห้า กรกฎาคมติดเชื้อ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ